กลัวให้ติ๊กเข้ามันห้วนห้วน
เป็นไดพี่น้องสาวญ้อพี่น้อง
นาตีนบ้านแบบนี้แหละ
เจือหนูต้องใจบุญ
หน้าตีนบ้าน
นาตีนบ้านในปันให้นกใกล้กินผู้ใด
เอ็นไทยกำลังมา รอดู
เฮ็ดพ่อบ่ได้ซื้อกินเนาะครับเนาะ
ซื้อแล้ววิธีชวัต
ไวแล้วซื้อข้าวแพงปานนี้
เข้าแพงแล้วปีนี้บอกเจ้านะ
เห็ดนาเห็ดเห็ดนาใครอยู่ไหน
ปีนี้เขาปีนี้เขาแพงแล้วครับเนาะ
แพงแล้วน้ำท่วมเลย
เห็ดนาก็ยังประหยัดลงอยู่บุญซื้อ
มาเบิ่งทางพี่พี่น้อง
ไทยกำลังมาค่ะรอดู
มาเบิ่งอันท่านผู้ชมมาให้กำลังใจพี่น้อง รถไถกำลังมาเพิ่นว่า นี่แหละครับผม ถนนหนทาง ใกล้บ้านพี่น้อง เป็นไงพี่น้องวิวสวยบ่พี่น้องวิวสวยบ่ เป็นไงพี่น้องอันนี้สร้างสะ เป็นไงวิวน้ำเจ้าสวยบ่พี่น้อง สุดยอดพี่น้องมีบ่อป่าพร้อมพี่น้องเนี่ย เบสมายังเบส เบส
แม่บอกพ่อแม่เนาะค่ะ
มายังครับ มายังนี่ มาเล่นหรือมาซอยหรือมากวน
มาเบิด นู่นเดี๋ยวค่อยดูผู้ช่วยขนข้าวผู้เต็มรถผู้นุ่น
รถไถกำลังมาพี่น้องรถไถกำลังมาพี่น้อง
เต็มคันรถเลยไหม
รถไถกำลังมา ลูกน้องคนเข้า ลูกน้องมาคนเข้าซอยเลย
เล็กเด็กเด็ก มาหมด โอ้หลายบ่หลายบ่เพียบ
รถจอดเท่งบ่เฮ้ย
จอดอยู่เทิงลงได้
<laughs>
สั้น
ขนพี่น้องบาดนี่แต่เบิ่งลูกน้องแล้วพี่น้องเอ้ยคนเข้าคนนำ มาใครว่างเวียกว่างงานก็ขอเชิญพี่น้องมาคนซอยกันพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่แหละชีวิตชาวให้ชาวนาของชาวไทญ้อเฮา ว่างเวียกว่างงานแล้วก็มาคนเข้าคนนำซอยกันพี่น้อง เบ็ดเบ็ดเบ็ดไปคนเบ็ด บักเบ็ด มาคนเข้าบ่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ลูกน้องเลี้ยงเข้าคือได้การแท้วะ ลูกน้องเลี้ยงเข้าได้การขนาด
บอกคนเชี่ย ไล่นู้นเลยยกให้เด้อบ่เลยลงเด้อ
น้ำบ่
มันเขาว่ามันเป็นอะไรมันเป็นน้ำมันถ้าลงไปก็แค่นี้แหละหัวเข่าเลยขึ้นบ่ได้ ลงเบิดแล้ว ขนาดไทยจ้อยยังพลัดหน้าพลัดหลังนะ ไทยจ้อยยังขนาดล่างขนาดหลังไทยอ้วนลงไปละครึ่งเอวแล้ว แม่อ๋อแม่หอยมือนะ
ลงไปขนข้าวซอยแม่เลย
แกล้งหลานนะ
ลงไปขนข้าวซอยแม่เลย ข้าวบัวหลายพี่น้อง ข้าวเพิ่นเกี่ยวจังให้สองสามให้พี่น้องเลย ละล่าไล่กว่าเนี่ยละ เป็นไดพี่น้องเป็นตามม้วนวะพี่น้อง แก้ข้าวแก้น้ำคนข้าวคนน้ำ ของสาวไทญ้อเฮาเพิ่นเข้ามาเขาเอิ้นว่าลงแขก แต่ลงแขกน้อยๆพี่น้องเอ้ยถ้าลงแขกหลายก็ช่วงเกี่ยวข้าวใหญ่เกี่ยวข้าวมะลิ กคหกช่วงน่ะคนสิหลายพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมึงสิไป
เฮ้ยลูกแรงนะ เฮ้ยเจือได้เฮ้ย เจือได้เฮ้ย
เอาล้นล้นล้น ล้น
โอ้ย
คนหลายขนาดพี่น้องสมุนสมุนหลายขนาด
โอเคโอเค
เอากับเป็น ลาดเจ้าแล้ว ขันอันใหญ่ๆหันลาดเจ้าเด้อ เนี่ย อะไร หันเข้า แห้งบ่ อ่ะเจ๊พลอยสายเปรย์ เปรย์ผู้ชาย
เอามืดเลย หาเอ้ย
เออสาวญ้อพี่น้องเป็นไดพี่น้อง
เขาบอกให้ทิมผักกูดโอ้
ใครสนใจสาวญ้อก็ขอเชิญมาขนข้าวซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ย